ดราม่าน้องซีแกรมเมื่อ เอฟ ซี เป็นห่วงและเตือนด้วยความหวังดี แต่น้องได้ออกมาไลฟ์สดและพูดคำนี้ทำเอา เอฟ ซี บางท่านไม่พอใจกับคำพูดและออกมาถกเถียงกันในโลกออนไลน์เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของน้องแบบนี้ค่ะ เริ่มจากโพสต์ที่ เอฟ ซี ออกมาเตือนนะคะ โดย เอฟ ซี ได้โพสต์ไปว่าแบบนี้ค่ะ ขอพูดถึงน้องคนนี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวจะว่าลำเอียง ดราม่าคอปเตอร์คนเดียว วันนี้ไปถ่าย เอ็ม วี เห็นกินน้ำเย็นทั้งวัน เดี๋ยวน้ำแดง ทั้งน้ำโค้ก เข้าใจว่าอาการร้อน แต่ต้องเข้าใจว่าตัวเองกำลังจะแตกหนุ่ม เสียงก็ใช้ได้ไม่นาน ควรรักษา แล้วแม่นุ้ยก็ตามใจนาง จนนางไม่ค่อยเข้าใกล้ครูชินจัง เพราะครูดุตามกฎ ถ้าจะให้คนนอกมาตามดูแล แล้วเสียระบบ ก็อย่าให้ตามเลย และต่อมาค่ะ น้องซีแกรมก็ได้ออกมาไลฟ์สด และได้พูดแบบนี้ค่ะ โดยน้องซีแกรมไลฟ์สดบอกว่า หนูก็ไม่ได้ใส่ใจนะครับ ทำให้ เอฟ ซี ถึงกับไม่โอเค และเข้ามาตักเตือนกันเยอะมากๆ ซึ่งคนดูแลน้องก็ได้ออกมาตอบว่าจะให้น้องปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นค่ะ โดยแม่นุ้ยนะคะ ก็ได้ออกมาคอมเมนต์ตอบกับโพสต์ของแฟนคลับว่าแบบนี้ค่ะ แม่นุ้ยต้องขออภัยแทนน้องซีแกรมด้วยนะคะ ถ้าบางคำพูดของน้องอาจทำให้ฟังและเข้าใจผิด แต่ทุกคำสอนคำเตือน น้องพร้อมจะแก้ไขและปรับปรุง ขอบคุณทุกความห่วงใยและหวังดีนะคะ โดยเจ้าของโพสต์นะคะ ก็ได้คอมเมนต์ตอบกับแม่นุ้ยไปว่า เข้าใจครับ ขอบคุณที่แก้ไขปรับปรุงที่น้องน่ารักขึ้น แต่ครั้งหลังฝากแม่นุ้ยอย่าปล่อยให้น้องไลฟ์สด อ่านเม้นเคลียร์ดราม่าตัวเองคนเดียวนะครับ ด้วยรักและความเป็นห่วงครับ ถึงได้เตือน โดยเรื่องนี้นะคะ ก็ได้มี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยค่ะ อาทิเช่น น้องซีแกรมน่ารัก บางทีอาจด้วยความเป็นเด็ก เมื่อได้รับการตักเตือน น้องก็ปรับปรุงแก้ไข และที่สำคัญ มีบ้านฮักที่เปิดกว้าง รับฟังข้อเสนอแนะ ยอมรับเลยว่าบ้านฮักน้องน่ารัก ใจเย็นพร้อมปรับเปลี่ยนแก้ไขทันที น้องโชคดีมากที่มีแฟนคลับน่ารัก ให้โอกาสน้องหน่อยค่ะ น้องบอกจะแก้ไขให้ดีขึ้นอยู่ค่ะ บ้านฮักน้องน่ารักมาก อย่างนี้ที่เรียกว่ารักน้องจริงๆ พร้อมตักเตือน ให้น้องเติบโตและก้าวไปไกลอย่างสง่างาม รักเนาะจ้า ถึงได้คอยเตือนคอยบอก อะไรเหรอคะ เราตกข่าว เอาหันมาเล่นไทยกันเองละตีบาทนี่ นี่แหละรักกันจริง บ้านนี้น่ารักมากค่ะ บ้านฮักน้อง น่ารักมากเลยจ้า ตอนนี้เราเชียร์น้องชอปเปอร์ นิสัยดีน่ารัก หัวเราะตลอด ชอบเขาไลฟ์ที่บ้านรับซื้อของเก่า แถมเขาภาคภูมิใจในอาชีพพ่อแม่ ชอบเด็กแบบนี้มากค่ะ เราเชียร์ทุกคนในค่าย รักทุกคนแหละ แต่ถ้าใครผิดก็อยากใช้ช่องที่รักช่วยเตือน เพราะความหวังดี ถ้าแก้ไขปรับปรุงก็เป็นลูกรัก ใครต่อต้านใจมันก็เป็นศัตรู อยู่กับครูชินจังน่ารัก แต่พอมีคนเอาใจก็ก้าวร้าว พูดยากและ อย่าเด้อ คอยเห็นมาหลายละ ดับได้เด้อ แต่ก่อนคอยมักอยู่ ตอนนี้ห่างๆละ คอยเม้นน้องอยู่ น้องอ่านเม้นคอยอยู่เด้อ บอกครับอยู่เด้อ ใจร่มๆเด้อ ขอละ สงสารน้อง น้องแก้ไขปรับปรุงได้อยู่จ้า ขอโทษแทนน้องเด้อจ้า ใจเย็นรูปหล่อ เราดูต่อ น้องก็บอกพร้อมปรับปรุงแก้ไขค่ะ ด้วยความเป็นเด็ก คำพูดน้องอาจจะไม่ได้คัดกรองให้ดี อภัยให้น้องนะคะ ควรมีคนนั่งกรองคำพูดเวลาไลฟ์สด ดาราศิลปินดับเพราะไลฟ์สด อ่านเม้นไม่คิดมาเยอะแล้ว แม่แม่ใจเย็นๆ หนุ่มสปป แกแค่เป็นห่วง แค่บอกข้อบกพร่องให้นำไปปรับปรุง รักกันรักกันเด้อครับอ้าย ขอโทษแทนน้องเด้ออ้าย ให้อภัยน้องนะ น้องอาจจะใช้คำผิด เรียบเรียงไม่ถูกต้อง ไม่ต้องไปบอกเขาทุกอย่างหรอก บางทีก็เงียบปากบ้าง เข้าใจแหละว่าหวังดี ค่ายเขามีกฎเกณฑ์ จะอยากให้ผู้นั้นผู้นี้ได้ดังใจเจ้าของหลาย ถ้าอยากบงการชีวิตคนอื่น ก็ไปเปิดค่ายเอง พอดัง เริ่มมีเงิน ก็เริ่มจะไม่สนใจอะไร ไม่น่ารักแบบธรรมชาติของเด็กแล้วอะบางที น้องอาจจะเรียบเรียงคำพูดไม่เป็นค่ะ เท่าที่ฟัง น้องก็บอกจะปรับปรุงตัวนะคะ คอยเป็น เอฟ ซี เจ้าเด้อ อย่าว่าคอยเด้อ อะไรกับเด็กนักหนาหนอ ตอนนี้น้องไลฟ์สดอยู่ บอกจะปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด เด็กก็คือเด็กค่ะ ต้องคอยบอกคอยสอนน้องเอา ปกติน้องก็ไม่ใช่คนก้าวร้าวอะไร บางทีน้องเขาอาจจะยังเด็ก ใช้คำพูดอาจไม่ถูกบ้าง ค่อยๆปรับกันนะคะ ขอโทษนะคะ เป็นอะไรมากไหมคะ ตามที่นั่งฟังน้องพูด น้องก็พร้อมจะปรับปรุงแก้ไข น้องก็รู้จุดอ่อนของตัวเองอยู่ น้องอาจจะเรียบเรียงคำพูดไม่ถูก และอยากปกป้องคนที่น้องรัก และมีพระคุณกับน้อง น้องก็คือเด็กดีคนหนึ่งที่ผิดก็ยอมรับข้อผิดพลาด มีคนเม้นบอกน้องไม่ต้องใส่ใจ น้องเลยบอกหนูก็ไม่ได้ใส่ใจ น้องยังเด็ก อายุแค่สิบสาม คะแนนหลานที่บ้านยังไม่รู้เรื่องเลย บางทีน้องก็ยังไม่เข้าใจความหมาย บางทีก็มองข้ามไปบ้างนะคะ ขนาดผู้ใหญ่ยังเรียบเรียงคำพูดไม่ได้ก็มีค่ะบางคน เราก็ดูน้องไลฟ์นะ แต่คำว่าหนูก็ไม่ได้ใส่ใจนี่ คือน้องตอบกับแม่ๆที่บอกว่า ไม่ต้องไปใส่ใจ ไม่ใช่หรอ หรือเราเข้าใจผิด แต่โดยรวมคือน้องพร้อมปรับปรุงและแก้ไขนะคะ ให้โอกาสน้องหน่อยนะ ใจเย็นเด้อ ด้วยความน้องยังเด็ก อาจจะเรียบเรียงคำพูดไม่ค่อยถูก แต่ใดๆคือน้องพร้อมปรับปรุง ก็ถือว่าน้องรับฟังอยู่นะคะ ให้โอกาสน้องก่อนค่ะ ไม่ใส่ใจก็ไม่คิดมาก เหมือนเด็กใช้คำไม่ถูกนะ ภาษากลางกับอีสาน จะเก็บเอาทุกเรื่องมาดราม่าเลยเหรอคะ นี่เป็นใคร เจ้าของค่ายเหรอ เราก็ดูน้องอยู่นะ คำพูดนี้น้องตอบคอมเมนต์ไหม มีคนเม้นว่าอย่าไปอ่าน อย่าสนใจประมาณนี้ ไปดูในเฟซพี่หนุ่มแคปหมู เขาก็ชี้แจงเรื่องน้องดื่มน้ำเย็นแล้วนี่ ตกข่าว เท่าที่ดูไลฟ์น้องวันนี้ ไม่ใช่น้องไม่สนใจคำติเตือน น้องพร้อมที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้นค่ะ ความหมายของน้องที่ว่าหนูก็ไม่ได้ใส่ใจนะครับ หมายถึงน้องไม่ได้เก็บเอาคำติชม มาทำให้ตัวเองไม่ก้าวค่ะ แต่น้องพร้อมที่จะนำคำติชม ปรับปรุงและพัฒนาตัวเองใหม่ แต่น้องสื่อสารและเรียบเรียงคำพูดยังไม่เป็นค่ะ ถ้าเป็นน้องอีกคน คนทัวร์ลงยับไปละ คนเราไม่ perfect ไปทุกอย่างหรอก ต้องเจออุปสรรคเจอดราม่าบ้าง ขออภัยแทนน้อง และขอบคุณครับที่ห่วงใยน้อง และตักเตือนน้อง เดี๋ยวครั้งหน้าให้น้องปรับปรุงครับ บางคนบอกน้องว่าเม้นไหนไม่ดี ก็อย่าอ่าน อย่าสนใจ น้องก็เลยตอบว่า น้องก็ไม่ได้สนใจ น้องตอบแบบเด็กๆนะคะที่เราเข้าใจ น้องไม่ได้หมายความว่า น้องไม่สนใจเหมือนอย่างที่เข้าใจไปแบบนี้นะคะ น้องน่ารัก เป็นคนที่มีสปิริต ยอมรับฟังได้ทั้งคำติและชม ไม่แก้ตัวโทษนั่นนี่ คนแบบนี้อยู่ไหน ใครก็รักไม่โวยวาย ชอบทุกคอมเมนต์มากเลยค่ะ ทำให้เห็นว่าจุดประสงค์ มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คืออยากเห็นทุกคนที่รักและประสบความสำเร็จ เด็กน้อยเด้ออ้าย เพิ่นเว้าหยัง เพิ่นก็เว้าเนาะ ทางบ้านฮักจะพยายามเตือนและบอกกล่าวเด้อจ้า น้องยังเด็ก ให้อภัยน้องด้วยนะคะ น้องยังไม่เข้าใจ น้องคนอื่นเขาโตกันแล้ว เขาจึงเข้าใจพูด